โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Pokemon tcg Pocket กันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ ผมก็จะมาแจ้งข่าวสารอัปเดตของเกม Pokemon tcg นะครับ ให้กับเพื่อนๆนะ บอกเลยว่าเผลอแป๊บเดียวนะครับ กิจกรรมของเกม Pokemon tcg เนี่ยเข้ามาเพียบเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ากิจกรรมเข้ามาเพียบเนี่ยกิจกรรมเก่าๆนะครับ มันก็มีหลายอันที่กำลังจะหมดเวลาแล้วด้วยนะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาไล่อัปเดตให้กับเพื่อนๆนะครับ ว่ากิจกรรมไหนที่เพื่อนๆต้องรีบทำก่อนที่มันจะหมดเวลา และกิจกรรมไหนนะครับที่กำลังจะมาต่อไปนะสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ ก็ก่อนอื่นเลยครับ เพื่อนๆกดเข้ามาที่โหมด Battle นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันมีกิจกรรมดำเนินอยู่ทั้งสองโหมดเลย ก็สำหรับโหมด Versus นะครับ อันนี้ผมขอเตือนก่อนเลย เพราะกิจกรรมนี้เนี่ยมันใกล้จะหมดเวลาแล้วเพื่อนๆ เป็นกิจกรรมที่จะหมดเวลาอันต่อไปนะครับ นั่นก็คือกิจกรรมชิงเหรียญ Mystical Island Emblem Event part ที่หนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังชนะไม่ครบ สี่สิบห้า ครั้งของรอบนี้นะครับ ตอนนี้ก็บอกเลยว่าโค้งสุดท้ายแล้วนะเพื่อนๆ รีบไปเก็บกันด้วยนะครับ บอกเลยว่าผมเนี่ยก็ต้องรีบแล้วนะ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็ยังไม่เสร็จนะครับ อ่าไหนว่านี่ครับ ตอนนี้ผมชนะไป สามสิบสาม นะ เหลืออีก สิบสอง รอบนะครับ ก็กิจกรรมเนี่ยถ้าอิงจากเวลาบ้านเราก็น่าจะหมดตอนวันศุกร์ที่ สิบ นะครับ เวลาเที่ยง ห้าสิบเก้า นะ อ่า ก็สำหรับกิจกรรมแรกจบไปนะครับ แล้วก็ต่อมาครับสำหรับอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่กำลังดำเนินอยู่จะเป็นกิจกรรมโซโล่เพื่อนๆ เก็บการ์ด promo ซีรีส์ที่สามนะครับ ก็สำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยยังเหลือเวลาอีกประมาณ หนึ่ง อาทิตย์เต็มๆเลยครับ แต่ตรงนี้ก็อย่าชะล่าใจนะ ใครที่ stamina เต็มเนี่ย ผมก็แนะนำว่ามาพยายามใช้เรื่อยๆนะครับ จะได้ไม่เสียเปล่านะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะ ก็สำหรับในส่วนของข้อมูลกิจกรรมที่กำลังจะหมดเนี่ย ก็มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมที่กำลังจะมาต่อไปเลยดีกว่า ว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ และกิจกรรมต่อไปที่จะมาก็จะเป็นกิจกรรม Wonder Pick ครับก็สำหรับกิจกรรม Wonder Pick นะครับ ถ้าใครที่จำกันได้เนี่ย กิจกรรมนี้มันจะมีแบ่งเป็น part หนึ่งกับ part สองนะครับ ซึ่ง Wonder Pick รอบนี้ที่มาเนี่ยบอกเลยว่าใครที่เป็นแฟน Starter Gen หนึ่งนะครับ เป็นอะไรที่ห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะการ์ด promo ที่มาเนี่ยจะเป็นฮิโตคังเงะแล้วก็เซนิกาเมะนะครับ โดยกิจกรรมนี้นะครับ ถ้าอิงจากเวลาบ้านเรานะ น่าจะเริ่มในวันที่ เจ็ด เวลาบ่ายโมงนะครับ ในส่วนของรายละเอียดกิจกรรมนะครับ ก็จะเป็นนี่เลยการ์ด promo นะครับ ใบแรกน้องเซนิกาเมะนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าน้องน่ารักมากเพื่อนๆ กับอีกใบหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยดูไม่ได้นะ มันต้องดูตรงนี้ครับ ก็จะเป็นฮิโตคังเงะครับ อ่าจะเป็นฮิโตคังเงะใบนี้นะครับ โดยเงื่อนไขรายละเอียดกิจกรรมเนี่ยมันก็จะเหมือนกับ Wonder Pick เก่าๆเลยนะ คือทุกครั้งที่ Wonder Pick มัน reset นะครับ เพื่อนๆจะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะมีโอกาสเกิด bonus pick ได้นะครับ ก็สำหรับ bonus pick รอบนี้นะครับ มันจะมี สอง แบบ แบบแรกเนี่ยก็จะมีเป็นตั๋วนะครับเนี่ยตัวเขียวๆนะ ไว้แลกของในร้านค้านะครับ แล้วก็จะมีนาฬิกาทรายที่เอาไว้ใช้ลดเวลา Wonder Pick นะครับสองอย่างนี้คือ fix เลยนะ สี่ ช่อง ส่วนช่องสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นการสุ่มครับ ทางเลือกที่ หนึ่ง ก็จะเป็นการ์ด promo นะครับของทางฮิโตคังเงะหรือเซนิกาเมะเลยนะครับใบใดใบหนึ่ง ส่วนทางเลือกที่สองเนี่ยก็จะเป็นฮิโตคังเงะกับเซนิกาเมะเหมือนกัน เพียงแต่ว่าไม่ใช่การ์ด promo จะเป็นการ์ดเก่าที่มีอยู่ในซอง A หนึ่ง นะครับ และในส่วนของภารกิจรอบนี้นะครับก็จะมีให้ทำหนึ่งก็คือ Wonder Pick นะครับให้ครบ ห้า ครั้ง กับได้รับการ์ดฮิโตคังเงะแล้วก็เซนิกาเมะนะครับก็ของรางวัลที่ได้เนี่ยจะเป็นตั๋วที่ไว้ใช้ในร้านค้านะครับจะเป็นตั๋วเขียวๆแบบนี้นะ ในส่วนของร้านค้านะครับสิ่งที่สามารถแลกได้ใน part ที่หนึ่งเนี่ยก็จะมี สาม อย่างเพื่อนๆจะมีเป็น backdrop นะครับของกรีนกับคาแม็กนะครับกับ cover ของกรีนแล้วก็คาแม็กนะครับโอ้โหบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยมาโคตรเท่นะคือผมแอบอิจฉามากอะแม้ว่าผมจะเป็นแฟนบานะก็ตามนะครับเพราะผมรู้สึกว่าไอ้ตอนที่กิจกรรมบานะมา ตัวละครบานะเนี่ยมันไม่เด่นเท่านี้เพื่อนๆไม่เด่นเท่าคาแม็กนะแล้วก็อย่างสุดท้ายก็จะเป็น backdrop theme temple นะครับหรือว่าวิหารนะอ่ะก็สำหรับ part หนึ่งเนี่ยมันก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ part ที่สองนะครับอันนี้เดี๋ยวผมขอพูดที่รวดเดียวเลยแล้วกันอ๋อใช่แล้วก็เกือบลืมนะครับไอ้ Wonder Pick เนี่ยมันจะมีโอกาสเกิด สอง แบบใช่ไหมแบบแรกคือ bonus pick เราไม่ต้องเสียอะไรในการสุ่มนะครับกับแบบที่ สอง จะเป็น Lucky Pick นะครับโดย Lucky Pick เพื่อนๆจะต้องใช้สอง Stamina ในการสุ่มนะโอกาสที่จะเกิด Lucky Pick เนี่ยมีเพียงแค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับแต่ข้อดีของ Lucky Pick ก็คือทั้ง ห้า ตัวเลือกจะเป็นการ์ด promo เซนิกาเมะแล้วก็ฮิโตคังเงะเนี่ยผสมกันนะครับคือการันตีได้เลยว่าเพื่อนๆใช้สอง Stamina ไปแล้วจะได้การ์ด promo แน่นอนนะแล้วก็ถัดมาครับเดี๋ยวเรามาดู part ที่ สอง กันบ้างนะครับก็สำหรับอีเวนต์ part สองเนี่ยมันก็จะถูกอัปเดตเข้ามาหลังจาก part หนึ่งเข้า หนึ่ง สัปดาห์นะครับในส่วนของ part ที่สองนะครับกิจกรรมหลักๆมันก็คือเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่ามันจะมีภารกิจนะครับเพิ่มเติมเข้ามาภารกิจของ part ที่สองนะครับจะมีหลักๆ สาม อย่างครับอย่างแรกให้เราใช้ Wonder Pick ทั้งหมด หก ครั้งนะครับอย่างที่ สอง ให้เราเก็บการ์ดโปเกมอนไฟนะครับสูงสุดให้ครบ สิบ ใบ แล้วก็อย่างที่ สาม ให้เราเก็บการ์ดโปเกมอนน้ำสูงสุดให้ครบ สิบ ใบนะครับก็จะได้รับเป็นตัว Event Shop เพิ่มเติมนะก็ใครที่ไม่ค่อยขยัน login เข้าเกมแล้วก็ไปกด Wonder Pick เนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะต้องมาพึ่งภารกิจนะครับถ้าใครที่อยากจะแลกของรางวัลได้ครบนะครับแล้วก็ในส่วนของ Event Shop นะครับ part ที่ สอง ก็จะมีการเพิ่มของที่สามารถแลกเปลี่ยนได้เพิ่มเติมเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นซองการ์ดกรีนกับคาแม็กนะครับ playmat กรีนกับคาแม็กด้วยนะครับแล้วก็จะมีเหรียญคาแม็กนะครับคาแม็กไอคอนชายดัสนะครับอันนี้ก็สามารถแลกได้เหมือนเดิมถ้าใครที่มีตั๋วเหลือนะครับก็ของที่ถูกเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะมีเพียงเท่านี้นะเพราะ Wonder เพราะกิจกรรม Wonder Pick เนี่ยมันก็หลักๆมันก็มีแค่นี้นะครับอ่ะโอเคครับก็ในส่วนของกิจกรรม Wonder Pick ก็จะประมาณนี้นะแล้วก็สุดท้ายครับสิ่งที่ผมอยากจะเตือนเพื่อนๆนะก็คือสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ เปิดซองพิเศษซองมิวไอ้แพ็คเสริมอะได้การที่จะเล่นครบหมดแล้วเนี่ยผมบอกเลยนะว่าเพื่อนๆควรจะเริ่มดองนาฬิกาทรายกันได้แล้วนะครับเพราะปลายเดือนนี้วันที่ประมาณยี่สิบเก้าหรือว่าสามสิบซึ่งในเกมตรงนี้เนี่ยมันเขียนสามสิบใช่ป่ะแต่ว่าบ้านเราเนี่ยน่าจะไวกว่าวันหนึ่งนะก็น่าจะเป็นวันที่ยี่สิบเก้านะครับวันพุธที่ยี่สิบเก้าปลายเดือนมันก็จะมี expansion ใหม่ เอ สอง ก็จะถูกอัปเดตลงเกมนะครับโดยข้อมูล expansion สอง ที่มีตอนนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็คือเนี่ยมันจะอัปเดตมาในวันที่สามสิบนะครับแต่ว่าตรงนี้ไม่ใช่หรอกคือถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยน่าจะเป็นวันที่ยี่สิบเก้านะครับเวลาบ่ายโมงนะแล้วก็จำนวนการ์ดที่เขาคาดเดานะตอนนี้นะครับน่าจะมีการ์ดใหม่ถึงสองร้อยแปดสิบหกใบเพื่อนๆสองร้อยแปดสิบหกนะครับคือเยอะมากๆนะยิ่งไปกว่านั้น มันอาจจะมี Rarity ใหม่ด้วยนะครับแบบตรงกลางจอตรงนี้นะครับเอาจริงข้อมูลนี้เนี่ยมันหลุดมานานแล้วเพื่อนๆแต่ว่ามันก็ยังไม่ถูกอัปเดตเพิ่มเข้ามาสักทีนะแต่ทางเว็บเขาบอกว่ามันจะมาพร้อมกับ expansion เอ สอง นะครับก็ต้องมารอลุ้นกันว่าจะมีจริงหรือเปล่านะครับเพราะระดับความหายากสายรุ้งเนี่ยมันสูงกว่าระดับมงกุฎด้วยนะเพื่อนๆซึ่งเขาบอกว่าระดับสายรุ้งนะครับมันจะมีเอฟเฟกต์แอนิเมชันอะไรพิเศษที่แตกต่างจากการ์ดที่มีอยู่ณตอนนี้ด้วยนะ อ่ะโอเคครับก็ในส่วนของ expansion เอ สอง เนี่ยที่รู้นะครับก็มีเพียงเท่านี้เลยนะข้อมูลการ์ดเนี่ยยังไม่มีใบไหนหลุดมาเลยนะครับก็เดี๋ยวถ้ามันมีข้อมูลอัปเดตยังไงหรือมีข้อมูลการหลุดเนี่ยบอกเลยว่าเดี๋ยวผมจะรีบมาทำคลิปแนะนำเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆเพียงเท่านี้นะสำหรับใครที่ชอบนะครับไม่อยากพลาดข่าวสารเกม Pokemon tcg Pocket นะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องของผมไว้ด้วยนะอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กันไว้นะครับเวลาที่ผมอัปโหลดคลิปใหม่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただ。